สวัสดีครับ พี่บ้านสวน ไปไสน่ะเฮ็ดงานติแม่นครับ สวัสดีครับพี่ออ เอาไปไสแล้ว ตกทวนรถ เอามาไม่แล้ว พี่ออ สวัสดีครับ
หาหม้องปิด ปิดกล้อง
พี่ออได้ยินบ่
ได้ยิน
เสื้อก่อน
ยินได้ยิน
น้ำไหลหลั่ง อืม สองร้อย สองร้อยถ้วน อืม ฝากดูคอมเมนต์แหน่เด้อพี่อ้อ ไผเข้ามา เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิจอดอ่านแล้ว แค่รู้ว่ามีไผเข้ามาซื่อซื่อผมจะได้ทักเพิ่น <coughs> โอ๊ย เมื่อรักของเราต้องจบ ที่คุณไม่ พี่ออเห็นบ่เนี่ย
เห็น
ฮะ
เห็น
เห็นบ่เนี่ย เห็นหยัง
เห็น เห็นทาง
เห็นหยัง ฮะ
เห็นทาง
เห็นทาง ที่บ้านสวนสวัสดีนะครับ
เห็นทาง
ไปไสน่ะ เฮ็ดงานติ แม่นครับ เฮ็ดงานครับ ตอนนี้ทำงาน
บอกแล้วว่าพี่บ้านสวน บ่ได้ยิน
บ่ เอาอีหลีเดะ
หู หูคือหนวกแท้
ระ บ่แม่น เป็นนำระบบเสียงพี่อ๋อนั่นแหละ มันขัดข้องอยู่เนี่ย
บ่
มัน อย่ามาหาโทษเด้อ
ขัดข้องแต่ไม่ข้องขัด ไฟส่องตา
ไฟส่องตา ปากส่องไมค์ ไฟส่องตา โอ้ นักร้องตัวนี้แหม อุ๊ย ธรรมดาตัวนี้แหม ได้ขึ้นคู่กับนักร้องตัวนี้แหม โอ้ย ขอลายเซ็นหน่อยเด้อครับ
เซ็นลายบ่ เอาเซ็นลายบ่
<laughs>
<chuckles> เอาเซ็นลายไหม
งึดหลาย
เอาเซ็นลายไปก่อน อืม กินข้าวอิ่มแล้วมานั่งลำบาก จงภูมิใจเถิด เกิดเป็นไท
ที่เกิด บ่แม่น
ย
บ่แม่น จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นตุ๊ด <laughs>
ตุ๊ดเจ้า
<laughs>
เลื่อมตา ไฟมันอันนั้น มันสิได้ย้ายหลอดไฟอยู่ มันเลยเลื่อมตา เลยเลื่อมตาเลื่อมตา
แล้วแล้วมา คิดว่าหลับฝันแล้วตื่น
หลบกล้องก่อน อยากอายกล้อง หลบกล้องก่อน
อายหยังกล้องแหม อายคนเปหยัง แต่ผมคืออายคน ผมบ่อายเดะกล้อง
โอ๊ย ขนาดอายเดะนี่
นะ
ขนาดอายเดะนี่
<chuckles>
ขนาดอายเดะนี่ คันมีอายสิเป็นส่ำใด อืม โบราณกล่าวไว้ว่า กินอายบ่ บ่อิ่มเท่ากินต่อน ต่อนบางอย่างก็บ่อยากกินเดะเนาะ กินอาย มัดซี่บ่นี่ หัวอาก ๆ มานี่ ใช่ไหม น่าจะใช่ ใช่จริง ๆ โอ๊ย คันมัดซี่น่ะแม่นโลด หัวอาก ๆ มา มัดจ๋ามัดซี่ มื้อนี้คือบ่มีดวงตาวะ อันนี้ไม่เห็นมีดวงตาเลย อันนี้ไม่เห็นมีดวงตาเลย <coughs> โอ๊ย คัน คันไลน่ะเป็นแต่จั่งซี้ล่ะ จักสิไอสิจามสิ มัดเอ๊ย มัดซี่ หนาวบ่น้องมัด บ้านน้องมัดหนาวไหม หนาวไหม หนาวไหม ที่บ้านหนาวไหม จากพ่อ ลูกอีสาน มาประจำการ ได้ยินเสียง อัน ช่องนั้นร้องเพลงแล้ว คือเสียงเจ้าของนี่ให้ร้องก็มีเถอะ
อืม
กราบวิงวอนหลวงพ่ออินแปง ศักดิ์สิทธิ์ จงช่วยเนรมิต รักข้านี้แต่สมหวัง อย่าได้ถิ่มสาววาริน ปิดกล้องไว้ก่อน
หมอสาวสักที
พรรษาจะมาหมายมั่น วันนี้ไม่มีดวงตาเลย เมื่อวานดวงตาเยอะ เมื่อวานถึงสามสิบ
ไม่ได้เสียเลย
แสบตา ตาแสบตา แสบตาไฟปิดไฟก่อน
โอเค
ไฟมันอยู่ข้างบนหัว สาววารินวันนี้ต้องกิน น้ำตา หนุ่มอุบล รีบกลับมา
อยู่แล้วเนาะ
ซับน้ำตาน้องยังรอพี่
สี่สี่สี่แล้วสามห้า
คน ผ่านเดือนจะเคลื่อนไปเป็นปี
ริมนี้ริมนี้สามห้า สามสี่ อันนี้สามนี่ก็นี่สามไม่ได้
ป๊าดกินข้าวอิ่มคัก
ก็คือ
กินข้าวเช้า
นี่นี่ก็เหมือนกัน
สิบเอ็ดโมง กินข้าวเช้าสิบเอ็ดโมง
แหม หนึ่งสองสามสี่ เก้าร้อย แบงค์ร้อยบ่หลายนะเฒ่า <laughs> แบ่งได้ส่ำนั้น
ตรงนี้ไม่มีดวงตา โอ๊ย ตกใจ เอฟ ซี เจ้าหนีเบิดแล้ว
อืมเอาขึ้นหนี
ค่อยมา เอฟ ซี เจ้าหนีเบิดแล้ว
หนีไปซะ หนีเดี๋ยวผมอ่านกัน อื
เขาเบื่อแล้ว
ม
เขาเบื่อ แขกเบื่อคน ดวงตาก็ไม่มีเลยวันนี้ ดวงตาบ่มีเลยทุกมื้อเลยขึ้นมาเมื่อวานสามสิบกว่าเลย
อย่างแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร ทำตามหน้าที่เฉย
เมื่อวานดวงตาขึ้นมาสามสิบสี่สิบสามสิบกว่า มื้อนี้บ่มีจักอันเลย ตรงนั้นคือหน้าที่ แต่ตรงนี้สิคือหัวใจ ป๊าดกินข้าวอิ่มคัก กินข้าวสายแล้วเรากินหลายคัก สงสัยต้องได้หาแอร์เอ็กมากินนะเนี่ย มันจำเป็น เนี่ยไม่มีดวงตาเลย
ดวงตาของฉันมันมืดมิดแต่เธอไว้ฉันยังไม่มืดลง ในความรักยังเคย
พี่อยู่ไม่ดันแล้ว พี่อยู่ไม่ดันแล้ว
มั่นคง จะลางไกลไม่หวนกลับคืนมา โอ้ย่ำไปบนทางที่หิวโซ ไม่รู้คืนรู้วันเวลา เพราะเศษเงินเศษทานผู้บ้านมา เพียงเมตตาฉันบ้าง เป็นอีเจีย บ่เป็นค้างคาวบ่ได้เนาะ บ่อีเจีย
อีเกียนั่นล่ะมันต้องตีนเหนียว เกาะแน่น เป็นตั๊กแตนนะมั้ง ตีนบ่เหนียวมันเกาะคราวเดียวมันก็หลุด เป็นอีเกียเป็นตุ๊กแกเป็น
ในโลกความมืดอันลึกลับ
จิ้งจกอะ เขาจะเหนียวแน่น
องศาดาปราบได้แต่สำเนียงโอ้ยคาราบาวกลับมาบัด
แอะ
จะมองหามองเห็นจะเป็นเพลง
เสียดายข้าวเดะวะ
ในความฝันยามฉันล้มตัวนอน
เราก็กินข้าวอิ่มอิ่มแหมแอะ เสียดายว่ะ
<laughs>
แอะ แอะ แอะ
ดีครับพี่น้อง <chuckles>
โอ๊ย พี่น้องพี่นุ่ง ผู้บ่าวผู้สาวก็ไปไสเบิดอันนี้ มื้อวานก็มีแต่อ้ายวัดผู้บ่าวเหลือน้อยผู้เดียว
<chuckles> เหลือน้อยไปเหลือน้อยมาแล้วบ่ยังจักคนเลย บ่
ผู้บ่าวที่เหลือหลายหลายก็บ่มา มีแต่ผู้บ่าวเหลือน้อยมา
เออ
คันว่าผู้สาวก็ผู้สาวเหลือน้อย ผู้บ่าวก็ผู้บ่าวเหลือน้อย ผู้เหลือหลายหลายก็บ่มาแหม งึดหลาย อยากกินพุทราสามรส นั่น เว้าถึงมาพอดี ดีงับ
ผู้ใดอะ
ดีงับนี่อ้ายวัดแน่แน่ มิแม่นไอ้หนูตลาดผู้ใดวะ
แม่นบ่ เฮ้อ
เออๆ เออ ไอ้หนูตลาดน่ะ อั่น อิหยังเกาะล่ะ
น้องนี น้องนี
เออ ๆ หนูตลาด ดีงับหนูตลาด
ว่าไง สวัสดีจ้า เฮ้ย ร้านนี้ปิด โอ๊ย
ดีงับดีงับ
ดีครับ น้องนี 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 เป็นไง สบายดีบ่
เอาไปเบิ่งก่อน
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเล
สำบายดีบ่น้อ
ย โอ๊ย
บ่ได้พ้อหน้ากันตั้งโดน
เดี๋ยวนี้มีคน
มีคน
คอยดูแลแล้วไป แต่งงานแล้วบ่ ฮ้วย แต่งงานแล้วบ่จั่งใดลูกสองคนแล้วบ่แม่นติ ฮะ
เอ้า ลูกสองก็แต่งได้เดะล่ะ
อ๋อ เหรอ ก็เพิ่งแต่งแม่นบ่
อยากแต่ง
เอ
อือ
อ
ถ้าอยากแต่งนั่น มันสิไปยากบ่ลูกสองก็ดาย
อืม เดี๋ยวขออ่านก่อน อ่านคอมเมนต์ก่อน
หนูว่าอ้ายวัดปะ อ้ายวัดเลาสิมักเว้าดีงับ
ดีครับ อืม <chuckles> เป็นไงน้อ น้องนี้สบายดีบ่
เป็นผู้ใด คอยเป่าแคนก็ช่าง แต่คนร้อยเอ็ดฟัง มันช่างมีแรงใจหลาย
เดี๋ยวนี้เพิ่นคือสิหมานเงินหมานคำเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่น ผ่านทรัพย์ก็หลาย
ตอนนี้เขาก็นักกัน อ้ายนั้นก็ยังคือเก่า
ดีใจล้นเห็นแฟนตนเป็นเมียเพิ่น ฮ้วย แม่นบ่ฮึ คือดีใจล้นว่าเห็นแฟนตนเป็นเมียเพิ่นแหม
เออ แม่นอยู่ดอก แม่นอยู่ เจ้าน่ะร้องแม่นอยู่
<laughs>
แฟนเจ้าเป็นเมียเพิ่นนั่นน่ะ แม่นถูกต้อง
<chuckles>
เจ้าร้องถูกเลยเดะนั่นน่ะ
ตน แฟนตนเป็นเมียเพิ่น
เมียเพิ่นก็ช่างดอกแฟนเราคือเก่าล่ะ
เสียดายเงินให้เจ้า
อือ รักเราคือเก่า
บ่ได้ส่งมา
เมียเพิ่นก็ดาย ช่างดอก
บอกแล้วนะให้เจ้าจ่ายเป็นทางนางสั่งเอา มา เอ้า เงินให้เขาใช้ ถ้าเอาเงินแล้วยังเอาเมียของพี่
อยู่บ่อยู่ก็ว่าว่ามาว่าแฟนตนเป็นเมียเพิ่นพะนะ
เอ้า
ก็เว้าถูกอยู่เดะล่ะ แฟนตนเป็นเมียเพิ่น
อ้าว ก็ผมร้องผิดแหม
เออ ก็ร้องถูกอยู่ แฟนเจ้าของเป็นเมียเพิ่นน่ะ มันก็ร้องถูก
บ่
อือ เมียเพิ่นก็ช่าง บ่ติ มีผัวแล้วอ้ายก็บ่ติก็ว่าแหน่แหม
หา
มีผัวแล้วอ้ายก็บ่ติก็ว่าหั้นตั่ว มีผัวแล้วพี่ก็ยังรัก แม้พี่อกหักรักษาไม่หาย จะคอยทูนหัวจนผัวเธอตาย บอกอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าทน
มาละเว้ยมาละวะ
แม่นบ่
มาละเว้ยเอ้ยมาละวะ
มีผัวแล้วอ้ายก็บ่ต
อืมิ อืม ตกเมืองเสขลาดลื่นปืนไว้ก็เบาฟัง เป็นอย่างเงินทองข่อยคือจังของบ่มีค่า
แตนสีก็ไป อั่นอยู่เพชรบูรณ์ก็บ่
โอ้น้อชีวิตดวงชะตา
บ่ไลฟ์ มันบ่เห็นก็บ่รู้
ละมาฮอดบ้าน เมียบักอ้าย
เมียบักอ้ายไปนำผู้บ่าวจ้อย
ไปอยู่ไส นวลในใน
เมียบักอ้ายล่ะไปนำผู้บ่าวจ้อย
ชีวิตเราเศร้า
เออ มันบ่มีดวงตาอีหลีว่ะมื้อนี้
ระทมขมขื่น
แปลก
ทุกวันเกินไม่มีวันจะหาย
แปลกแต่จริง
เมียคนรักของพี่มากลับกลาย
ไม่มีดวงตา
สุดเสียดายแม่ช่อชะบาไพร โอ้ยปวดชิงช่อง ปวดชิงช่อง ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์
เอาจักนาทีนี่
โอ้เมื่อสายไป
สิบเอ็ดโมงแล้ว
ครึ่ง ครึ่งชั่วโมงอ่ะพี่อ๋อ ได้ไป
มันครึ่งแล้วบ่นี่
ครึ่งครึ่งไป ครึ่งครึ่งไป ครึ่งชั่วโมงเด้
ครึ่งแล้ว ครึ่งแล้ว
ครึ่งแล้วบ่เดี๋ยว
อืม มีแต่บ้านนี้มีอร่อยเนาะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่ข้างล่างผู้เดียวอลอด
อืมเดี๋ยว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 เข้าไปนี่กันเข้าไป หาหม่องชิงช่องกัน เดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วชิงช่องกัน โชะ เหลือสามนาที
อืม
เช่เช่เช่
ตอนนี้ไม่มีดวงตาสักดวงเลย
ได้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  โอเคครับเดี๋ยวงานลงรถ เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำก่อนปวดเยี่ยว
เราไลฟ์พอไม่นั่นพอ
ใช่ครับใช่ครับพี่อขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบายปวดชี้ช่องได้เนี่ยขอบคุณนะครับขอบคุณที่บ้านสวนนะครับขอบคุณเอ่อน้องนีนะน้องนีน้ำเด้อนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แอบแอบ
บายเด้อจ้าเอฟซีทุกท่าน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขอบใจน้องมัดน้ำเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม